สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเจอกันบ้างนะครับแล้วผมจะพูดอะไรทำไมก็ไม่รู้โอเคครับ ก็ครั้งนี้จะเป็น part ต่อมาแล้วนะครับ ก็ผมผมผมเพิ่งไปซื้อไอ้ตัวนี้มานะครับ ความจริงด่านนี้ผม unlock นานแล้วนะครับ ก็แต่ว่าพอดีก่อนหน้านั้นอ่ะ ผมอัดคลิปไปคลิปหนึ่งแล้ว แล้วผมจะอัดอัพ ก็คือผมจะอัพลง YouTube แต่ว่าปรากฏอะปัญหาก็คืออินเทอร์เน็ตบ้านผมอะมันช่างมันช่างอะไรก็ไม่รู้ขนาดเน็ตทูนะครับในเน็ตทูมันบอกว่ามันบอกว่าเร็วแรงทั่วไทยไงฮะไหนมันบอกว่าเร็วแรงทั่วไทยนะครับตัวนี้ก็ความสามารถของมันก็เอาเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมไม่ค่อยมีสมาธิมากผมก็จะชนนี่แหละครับ เพราะว่าผมบอกบอกตรงเลยนะครับว่าด่านเนี้ยยากมากเลยนะครับ ถ้าไม่มีสมาธินี่ยากมากเลยนะครับชุดตัวนี้มันสามารถไปได้ไกลนะครับ เพราะว่าบางครั้งอ่ะไอตัววิญญาณที่มันอยู่ข้างบนมันอ่ะอาจจะเสกเลือดอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับนั่นไงตรงนี้คือได้ผมพลาดบ่อยมากโอเคแต้มถึงแม้ว่าตรงเนี้ยด่านนี้มันจะแต้มโหดก็ตามแต่ว่ายังไงอ่ะมันก็ยากนะครับนะครับข้างบนผมไม่เก็บเดี๋ยวชน เดี๋ยวก็ไปไม่ถึงนะครับอย่างนี้พลาดในลูกบอลนั่นอีกแต่ตอนนี้ผมมีสมบัติดูดเลยพวกนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับชึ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 บนี่อ่ะโอเคครับก็สำหรับด่านนี้ก็ต้องขอจบมันเพียงเท่านี้นะครับบาย